สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ มาอีกแล้วครับผมลุงธัช Channel นะพี่น้องครับ พี่น้องครับวันนี้ผมยังอยู่กับฮานอยธรรมดาฮานอยปกติอยู่นะ วันนี้ผมจะมานำเสนอฮานอย ธรรมดาหรือฮานอยปกติ ในงวดวันที่สิบเก้ากรกฎาคมหกสามนะครับ พี่น้องครับซึ่งเมื่อวานก็ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับฮานอย ส่วนของลุงธัช ให้วิ่งสี่กับห้าคู่ชุดไม่ถูกนะครับพี่น้องนะไม่ถูกครับคู่ชุดส่วนสองตารางออกเก้าสอง ไม่ถูกเลยครับถูกวิ่งแต่สี่กับห้าครับและตัวเน้นก็เป็นเน้นสี่เลยครับ ชอบสี่มากไม่มาเลยพี่น้องนะ ก็มาตัวห้า มาครับวันนี้มาลองดูพี่น้องครับ ตัวสูตรไม่ผิดนะพี่น้องครับ แต่มันไปเข้าหลักร้อยกับหลักหลักร้อยสูตรหนึ่งแล้วก็ไปลงล่างสูตรหนึ่ง เมื่อมาจับชุดมันก็เลยไม่ถูกพี่น้องครับ และมาดูวันนี้ครับมาดูต่อครับวันนี้ผมจะลงอีกนะครับ เป็นฮานอยธรรมดาหรือฮานอยปกตินะครับสองสูตรอย่างเก่านะพี่น้องนะ มามาดูกันครับ และก่อนจะ รับชมก็มาฟังคำเตือนจากลุงธัชนิดนึงนะครับ คำเตือนพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนะครับคลิปวิดีโอที่ลุงธัชกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางนะพี่น้องนะเป็นแค่แนวทางในการให้พี่น้องของเราไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ช่องลุงธัชจะสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับด้วยความหวังดีจากลุงธัช Channel มาครับ ทีนี้ก็มาเข้าตัวสูตรเลยครับ เริ่มจากงวดวันที่สิบสองนะพี่น้องครับหมื่นบวกร้อยครับ หมื่นบวกร้อย แปดบวกสองได้ศูนย์ครับ ศูนย์ถอยลงหนึ่งนะครับเก้าศูนย์เพิ่มอีกหนึ่งเป็นเก้าศูนย์หนึ่ง หน่วยบนบวกแสนหมื่นล่าง หน่วยบนบวกแสน หมื่นล่าง ศูนย์บวกสี่ได้สี่บวกหกได้ศูนย์นะครับ ได้ศูนย์ ลดลงหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเก้าพี่น้องครับ ก็จะได้เลขชนเก้านะพี่น้องครับได้ชนเก้านะ นี่นะครับเก้าตัวนี้มันชนกัน เราก็จะได้เป็นเด่นเก้าหรือวิ่งเก้าก็ว่าไปครับใครจะไปรูดเก้าอะไรประมาณแบบนี้นะ มาครับมาดูตัวที่มันออกพี่น้องครับเราคำนวณงวดวันที่สิบสองมาใช้สิบสาม สิบสามออกสองศูนย์ห้า ห้าศูนย์แปดนะครับสามตัวบนส่วนสองตัวล่างหกศูนย์เก้านะ ก็จะถูกตัวเก้าของเรานะครับถ้าไปรูดนะ ตัววิ่งเก้าก็ถูกเก้านะครับก็ได้เก้ากับศูนย์อ๋อมันชนเก้ากับศูนย์ออกศูนย์เก้าด้วยพี่น้องครับ ได้ศูนย์กับเก้าเนาะมีศูนย์อีกตัวหนึ่ง นี่นะครับ มาครับมาต่อเลยพี่น้องครับ มาทำงวดวันที่สิบสามกันครับ ทีนี้เราจะมาทำงวดวันที่สิบสามนะพี่น้องครับไปใช้วันที่สิบสี่เนาะ มาเลยครับ หมื่นบวกร้อยครับหมื่นบวกร้อยเป็นเจ็ดครับ ได้เจ็ด ถอยลงหนึ่งนะครับเป็นหกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นแปด ได้หกเจ็ดแปดนะพี่น้องนะ สูตรที่สองมาครับหน่วยบนบวกแสนบวกหมื่นล่าง แปดบวกสี่เป็นสิบสองบวกศูนย์เป็นสิบสอง สองลดหนึ่งก็จะเหลือหนึ่ง สูตรที่หนึ่งได้หกเจ็ดแปดสูตรที่สองได้สองกับหนึ่งพี่น้องครับเรามาดูกันครับว่ามันจะออกอะไรครับ สิบสี่กรกฎาคมออก สี่สี่เจ็ดแปดเก้า รางวัลที่หนึ่งเขาสามตัวบนเขานะครับส่วนสองตัวล่างออกสี่หนึ่ง อันนี้ถูกเจ็ดกับแปดอันนี้ถูกหนึ่งล่างนะครับเจ็ดแปดบนหนึ่งล่างนะ และมาต่อครับพี่น้องครับ เรามาทำงวดวันที่สิบสี่เลยพี่น้องครับ หมื่นบวกร้อยหมื่นบวกร้อยบนเจ็ดบวกหนึ่งเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดได้หนึ่งถอยลงหนึ่งก็คือศูนย์เพิ่มอีกหนึ่งก็คือสองศูนย์หนึ่งสองนะ สูตรที่สองมาครับ หน่วยบน หมื่นบน พันล่าง เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สองบวกสองเป็นสิบสี่ ก็จะได้สี่ ลบหนึ่งก็จะเหลือสามได้สี่กับสามนะพี่น้องนะ สูตรที่หนึ่งก็ได้ศูนย์หนึ่งสองสูตรที่สองได้สี่กับสามพี่น้องครับ เรามาดูกันครับว่าวันที่สิบห้ามันออกอะไรครับ วันที่สิบห้าออกเจ็ดศูนย์ หนึ่งศูนย์สอง อันนี้ถูกหนึ่งศูนย์สองนะครับส่วนสองตัวล่างออกสี่เจ็ดอันนี้ถูกสี่นะครับ นี่นะครับ เรามาดูนวดงวดต่อไปพี่น้องครับ หมื่น ร้อยบน เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดครับ แปดก็ ถอยลงหนึ่งเป็นเจ็ดเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเก้า สูตรที่สองมาครับ หมื่นหน่วยบนบวกหมื่นล่างพันล่าง สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกสี่ได้หกครับ ได้หกแล้วลบหนึ่งก็จะเหลือห้า สูตรที่หนึ่งได้เจ็ดแปดเก้าสูตรที่สองได้หกกับห้าพี่น้องครับเรามาดูกันครับว่าวันที่ สิบหกมันออกอะไรครับสิบหกออกสองสี่ห้าหนึ่งหนึ่ง สองตัวล่างออกแปดแปด อันนี้ลงล่างนะครับวันนี้ออกแปดแปด อันนี้ขึ้นบนนะครับเข้าห้าหนึ่งหนึ่งนะ ลองดูครับเราจะจับทางเขาถูกไหมเขาจะออกสลับอยู่เงี้ยล่างออกบนบนออกล่าง เรามาวิเคราะห์ช่วยกันนะครับพี่น้องครับมามาต่อเลยครับลุงธัชจะพาคำนวณงวดวันที่สิบหก นะ สิบหกเอาไปใช้สิบเจ็ดนะครับ หมื่นบวกพันพี่น้องครับ หมื่นบวกร้อยผมพูดผิดครับ สองบวกห้าเป็นเจ็ดครับ ถอยลงหนึ่งลบหนึ่งนะครับเหลือหก บวกอีกหนึ่งเป็นแปด พอได้เจ็ดลบหนึ่งและบวกอีกหนึ่งนะก็ได้หกเจ็ดแปดครับสูตรที่สองมาครับ หน่วยบนหมื่นล่างพันล่าง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งหนึ่งบวกแปดได้เก้า ได้เก้าลบหนึ่งนะครับก็จะเหลือแปดครับ เพราะฉะนั้นงวดนี้ชนแปดพี่น้องครับ เราได้รูดแปดเลยครับถ้าได้แปดมาแบบนี้เรามาดูกันครับว่ามันจะออกไหม เราคำนวณสิบหกเอามาใช้สิบเจ็ดนะพี่น้องนะ สิบเจ็ด ออกหกศูนย์แปดหนึ่งสี่ส่วนสองตัวล่างออกศูนย์เจ็ด สูตรนี้ถูกอ้าวอ้าวไม่ใช่ครับ สูตรนี้ถูกเจ็ดล่างถูกแปดบน นี้แปดบนอย่างเดียวนะครับ ถูกเจ็ด คือศูนย์เจ็ดล่างนะครับอันนี้คือแปดหนึ่งสี่อันนี้ก็แปดหนึ่งสี่นะ มาต่อเลยครับพี่น้องครับทีนี้ลุงธัชจะคำนวณงวดวันที่สิบเจ็ดนะเอาไปใช้สิบแปดนะครับ หมื่นบวกร้อยครับหมื่นบวกร้อยแปดบวกหกเป็นสิบสี่ครับ สี่ลบหนึ่งเหลือสาม สี่บวกหนึ่งได้ห้า หมื่น หน่วยบวกหมื่นบวกพัน สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด ได้เจ็ดลบหนึ่งก็จะเหลือหก สูตรที่หนึ่งได้สามสี่ห้าสูตรที่สองได้เจ็ดกับหกพี่น้องครับมาดูกันครับ ว่ามันออกอะไรครับซึ่งเมื่อวานที่ออกไปนะครับ ออกศูนย์หกห้าแปดหก ล่างออกเก้าสอง ห้าแปดหกอือหือจะออกเลขไทยเลยนะพี่น้องนะเลขไทยออกสองแปดหก อันนี้ถูกห้านะครับอันนี้ถูกหก นี่นะครับ มาต่อครับ งวดนี้เป็นงวดจริงที่เราจะเอาไปใช้นะครับมาลองดูมันจะเข้าไหมพี่น้องครับ นี่นะครับ หมื่นบวก ร้อย ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ ห้าบวกหนึ่งเป็นหกได้สี่ห้าหกครับ ต่อไปเลยครับหน่วยบนบวกหมื่นบวกพันนะครับ หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสอง ก็จะได้สอง สองลบหนึ่งก็จะได้หนึ่ง นี่นะครับ งวดสุดท้ายแล้วลุงทัศน์จะจับคู่ชุดให้นะพี่น้องครับ มาดูคู่ชุดครับ คู่ชุดนะพี่น้องครับ อ่าอ่าผมลืมบอกตัววิ่งก่อนครับให้ตัววิ่งก่อนนะ วิ่ง เดี๋ยวนะครับวิ่งสองนะพี่น้องครับ สูตรนี้ให้วิ่งสองนะครับพี่น้องครับสองกับหนึ่งผมให้สองผมวิ่งสองผมชอบสองนะ แต่หนึ่งกับสองเนี่ยผมว่ามันมาแน่ๆเลยพี่น้องครับ แต่ผมเลือกให้วิ่งสองนะครับส่วนสูตรนี้นะ เดี๋ยวนะครับผมดูแป๊บหนึ่งนะครับสูตรนี้ผมจะให้วิ่งอะไร มันจะมีสองสูตรใช่ไหมครับสูตรนี้กับสูตรนี้นะสูตรนี้ผมเลือกสอง และอีกสูตรหนึ่งสูตรนี้ สองกับหกนะครับพี่น้องครับ ให้สองกับหกนะคู่ชุดนะครับทีนี้พี่น้องครับ มาดูคู่ชุดครับ คู่ชุดมีสองมีหนึ่ง นี่ก็สี่ห้าหก สี่ห้า หก คู่หนึ่งนะครับพี่น้องครับถ้าหนึ่งมีนะ ผมให้หนึ่งแปด แปดหนึ่ง หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง ส่วนสี่นะครับ สี่แปด แปดสี่ สี่เก้า เก้าสี่ ส่วนห้านะครับมีห้าหนึ่ง หนึ่งห้า ห้าสอง สองห้า ส่วนหกนะครับ ให้หกสองสองหกพี่น้องครับ นะครับผมจะเน้นให้นะตัวไหนที่ลุงธัชชอบนะครับ อ้าวเหลือสองนี่พี่น้องครับ มี อันนี้มีสี่ห้าหกอันนี้มีหนึ่งกับสอง ขาดสองไปตัวหนึ่งครับ ขาดตัววิ่งด้วยตัวนี้ตัวสอง สองแปด แปดสอง สองศูนย์ศูนย์สองนี่นะครับ มาพี่น้องครับผมจะเน้นให้นะถ้าคิดว่าน่าจะมานะ ถ้ามันมานะครับ หนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองเก้าเก้าสองนะครับ ผมวางไว้หกตัวนะครับพี่น้องครับ ผมวางไว้หกตัวนะ เดี๋ยวผมให้สามตัวโต๊ดตัวหนึ่งนะครับ เป็นชุดสามตัวโต๊ดนะครับ ให้ หกสองแปด หกสองเก้า ห้าสองแปด ห้าสองเก้า สี่สองแปด สี่สองเก้าพี่น้องครับ นี่นะครับถ้าชุดนี้นะครับที่ชอบนะพี่น้องนะ อ่า มีแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ครับ มาครับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับก่อนแจกจากกันนะครับผมลุงธัชชาแนลต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ผมได้ดีตลอดมาพรุ่งนี้ขอให้พี่น้องของเราโชคดีนะครับปังๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ